สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป.4 ทุกคน วันนี้พบกับครูอีกแล้วนะครับ ในวิชาภาษาไทย ที่ผ่านมานักเรียนก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องคำนาม คำสรรพนาม แล้วก็คำกริยากันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะมาเรียนเรื่องชนิดของคำชนิดสุดท้ายสำหรับชั้นป.4 ของเราก็คือคำวิเศษณ์นั่นเองครับ ทีนี้ให้นักเรียนลองอ่านนะครับคำที่ครูขีดเส้นใต้ไว้ในประโยค แล้วบอกครูว่ามันคือคำชนิดใด ถูกต้องแล้วครับคำที่ครูขีดเส้นใต้ไว้ในประโยคนั้นก็คือคำวิเศษณ์นั่นเองครับคำวิเศษณ์ คำวิเศษณ์ก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยายหรือประกอบคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และคำวิเศษณ์ เพื่อให้ได้ความหมายชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และคำวิเศษณ์นั้นสามารถแบ่งออกเป็น 10 ชนิดได้ ดังนี้ 1. คำวิเศษณ์บอกลักษณะสำหรับคำวิเศษณ์บอกลักษณะนะครับ จะใช้บอกลักษณะอาการของคน สัตว์ สิ่งของ ได้แก่คำว่า สูง เตี้ย ใหญ่ เบา กว้าง ยาว แคบ กลม แบน นุ่ม ผอม หอม อ้วน ดำ ขาว ช้า เร็ว ตัวอย่างเช่น เขาตัวสูง แมวสีเทา แม่ใส่เสื้อใหม่ นิดวิ่งเร็ว เต่าเดินช้า 2. คำวิเศษณ์บอกจำนวน คำวิเศษณ์บอกจำนวนก็คือคำที่บอกจำนวนสิ่งของต่างๆ ได้แก่คำว่า มาก น้อย ทั้งหมด บาง และเลขจำนวนต่างๆ นั่นเองครับ ตัวอย่างเช่น บางคนชอบกินมาก ส้มทั้งหมดเป็นของพวกเรา 3. คำวิเศษณ์บอกเวลาสำหรับคำวิเศษณ์บอกเวลานะครับก็คือคำที่ใช้บอกเวลาในประโยค ได้แก่คำว่า เช้า สาย บ่าย เย็น ก่อน ตัวอย่างเช่น ฝ้ายไปโรงเรียนก่อนนิด แม่เข้านอนทีหลังลูก 4. คำวิเศษณ์บอกสถานที่สำหรับคำวิเศษณ์บอกสถานที่นะครับก็คือคำที่ใช้บอกสถานที่ได้แก่คำว่า บน หน้า หลัง ใกล้ ไกล เหนือ ใต้ ล่าง ตัวอย่างเช่น ไก่เดินอยู่หน้ากล้อง แม่อยู่ชั้นบน ฉันอยู่ชั้นล่าง 5. คำวิเศษณ์บอกความชี้เฉพาะแน่นอน ได้แก่คำว่า นี้ นั่น โน่น โน้น ตัวอย่างเช่น ห้องนี้ทำความสะอาดแล้ว สมุดเล่มนั้นเป็นของฉัน 6. คำวิเศษณ์บอกความไม่ชี้เฉพาะ ได้แก่คำว่า ใด ไหน อะไร อย่างไร อื่นๆ ตัวอย่างเช่น เธอจะทำอะไรก็ทำเถิด คนอื่นๆไปปั่นจักรยานกันหมดแล้ว 7. คำวิเศษณ์บอกเนื้อความเป็นคำถาม ได้แก่คำว่า อะไร อย่างไร ไหน ทำไม ตัวอย่างเช่น การอ่านหนังสือในห้องสมุดควรปฏิบัติอย่างไร ตัวอะไรอยู่ใต้โต๊ะ 8. คำวิเศษณ์บอกความปฏิเสธ ได้แก่คำว่า ไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ ตัวอย่างเช่น ผมไม่ได้ทำความผิด ร่มคันนี้ไม่ใช่ร่มของเธอ 9. คำวิเศษณ์บอกคำขานรับ ได้แก่คำว่า คะ ค่ะ ขา ครับ จ๊ะ จ๋า ตัวอย่างเช่น คุณแม่ครับ สวัสดีค่ะคุณครู 10. คำวิเศษณ์เชื่อมคำหรือข้อความ ได้แก่คำว่า ที่ ซึ่ง อัน ตัวอย่างเช่น เขาคิดอย่างที่เธอคิด พ่อแม่มีพระคุณอันหาที่สุดมิได้ทีนี้นักเรียนก็ได้ทราบเกี่ยวกับคำวิเศษณ์แล้วนะครับว่ามีทั้งหมด 10 ชนิด ทีนี้เราไปทำแบบทดสอบกันครับ